สวัสดีครับโรลีสวัสดีครับ ว้ายขอบคุณค่ะ พี่หนูอยากได้ หนู
แหมได้แล้วเอาใหญ่เลย
ตัวนี้เหรอ ไม่ตัวนี้ไม่เคย ได้แค่หมีหัวใจกับคาวบอยกับไอที่หนักๆเลยนะ ไอที่หนักๆที่เปย์หนักๆเลยที่ที่เกือบสามพันอะ มีคนเปย์กูเกือบสามพันรู้ไหมคือใคร
ใคร
ไอตาลุงที่โอนตังให้กู
อืม ให้เขาส่งอะไรมา
อันนั้นคือ เขาเป็นรถไฟ
โอ
เป็นไอหมีอะนั่งรถไฟมาอย่างนี้เลยฟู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 อย่างเงี้ยเลยตอนนั้นคือกินแอะแล้วก็ลุงก็บอกลุงก็ถ่ายมาให้ดูว่า
้ เออ
ลุงเปย์นะ แต่ว่าบัตรโดนระงับจบ
เออ
คือจบถูกระงับเฉยก็เลยอาจจะเปย์แค่นั้น
อืม
แต่ว่าตอนนั้นอะ โอ้โหสามพันนะสามพันนะตอนนั้นอะคือจึ้งอะ
อืม
คาวบอยได้แล้ว
มึงที่ห้องเลี้ยงกุมารทองด้วยใช่ไหมคะ
กับ ไอ เฮ้ย รู้ได้ไง ไปเล่นกี่โมงครับ What color? Black. If you saw is white, just my shirt I put inside. Black ค่ะ black ค่ะ You wanna see? I show you. Text me. See what color? What? ขับรถไปหาได้ไหมคะเขาเรียกว่าคนแก่ป่ะเวลาพิมพ์มาชอบเว้นวรรคเนี่ย พี่ขับรถไปหาได้ไหมครับ คือพี่พิมพ์ต่อกันเลยไม่ต้องเว้นก็ได้ฮ่าฮะ <laughs> เขาบอกว่าคนที่พิมพ์เว้นวรรคอย่างเงี้ยก็คือคนที่มีอายุนะ เฮ้ย ไฟกระพริบ พูดถึงกุมารทองแล้วมาเลย
เย้
ได้ครับพี่ถูกอย่างเงี้ยถูกต้อง มึงแต่เมื่อกี้ไฟกระพริบจริง
อืม
เริ่มละ เริ่มร้อนละ See your friends. Okay.
ไม่
She sleep.
No.
วันนี้วันเกิดผม Happy birthday ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็คนรอบข้าง ใจดีกับ หนู และหนูก็ต้องใจดีกับเขาด้วยนะ แล้วก็ขอให้ได้เมียสวยๆ แบบพี่นะคะ
โอ
แต่ที่ไม่ใช่พี่
้ย
อยากเป็นหวานใจพี่เลยครับ ไม่ พี่ไม่ชอบหวาน พี่ชอบขาว You like you like the white color? Yeah, my favorite color white, pink, black, and yeah.
Are you cute? Thanks. สาธุด้วยได้ไหม พี่สาธุเมื่อวานพี่ก็สาธุ วันนี้พี่ก็สาธุ อยากได้เมียสวยแบบหนูดี เออ ก็บอกมา อยากได้เมียสวยแบบหนูก็บอกมา See you wear the color ฮ่าฮ่าฮ่าคือมันอยากเห็นเหรอมันบอกโอ้ยพูดจะรู้เรื่องไหมนี่มันบอกมันอยากเห็นเหรอ
อะไรอ่ะ
ใช่ไหม ประโยคนี้แปลว่าอะไร See you wear the color
ก็อาจจะอยากเห็นแหละใช่
ใช่ไหม
อืม
Text me.
ยังไม่จบ
I send the picture to you, okay? Only you and me, okay? ก็อยากได้แฟนสวย พี่ก็หาสิ พี่เปย์หนูขนาดนี้พี่ก็หาแฟนสวยๆเปย์ขอบคุณครับ Thank you. เราได้แบบพี่ต้อง
หาที่ไหนครับ
กรุงเทพเยอะแยะ ไอ พี เอ็ม คืออะไร What is พี เอ็ม
มึงอาจารย์เพิ่งสอนตอนเนี้ย พี เอ็ม อ่ะ private message
คือใคร อ๋อ I ไปโอเค มึงแล้วกูเพิ่งอืมในการเรียนที่มันได้ใช้จริงอันเนี้ย
หวานบอเขาถามหวานบอ
กับ กับ ไอ ดี เค I don't know หวานบอหวานเจี๊ยบ ถ้ากินกับพี่น่าจะหวานกว่า
เชื่อแล้วฝรั่งเขาใช้จริงเหรอวะมึง <laughs> เพิ่งรู้
You are the angel in my heart. อืมเห็นพี่กิ๊กก็น่ารักแล้วครับแค่ขี้มูกก็น่ารักเชื่อไหม
เป็นนางฟ้าอยู่ดีๆลงมาทำไมครับ
ลงมาหานางหามารอย่างพี่
โอ้ย
ไม่ใช่ ลงมาหาพี่ไง ไปแล้วไปแล้วเหรอเหงาแย่แล้วหนูอะไม่มีใครส่งของขวัญให้แล้วอันนี้สี่ร้อยขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันนะขอบคุณครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี กินเป็นตะแซ่บแท้ เอาแต่ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษแต่ก็พิมพ์ภาษาไทย คือ คนเยอะ ให้ส่งมั่งสิ ส่งมาสิขอบคุณค่ะ ถ้าส่งมาก็ขอบคุณมากๆนะ พี่พูดโดนใจผมจังเลยครับคำไหนพี่พูดเยอะนะคำไหนโดนใจใช่ไหมกูพูดเยอะนะ
จีนอ่ะมึงกวนตีนอ่ะ
กูเหรอคือความรู้สึกช้าไปเปล่า
ก็ถูกพูดหลายคำอยู่
ใช่พูดเยอะนะนอนยังตื่นแล้วเนี่ยตื่นแล้วใช่อันนี้ตื่นแล้ว
ไม่มึงบอกมึงจะนอน
ไม่ก็คิดถึงทุกคนแต่ไปนอนไม่ได้ก็ถ้าแบบไปนอนทุกคนจะ
อ่าโอเค จะเหงาเลยล่ะ
อืม
อืมจะนอนไม่ได้เลยล่ะ
สาวเหนือเหรอสาวใต้ค่ะ
ก็พี่พูดไม่หยุดเลยไงครับ
เอาแล้วตรงไหนล่ะที่หนูอะถูกใจหรือว่าที่พี่อะถูกใจหนูคือคำไหนไหนลองพูดประโยคนั้นมาซิก็จะได้อ๋ออะไรอย่างเงี้ยน้องคนที่ไหนน้องคนทุกที่ค่ะพี่โนว่าไงคะ
อืม
smart หรอฉลาดเหรอ See your friend
อีกแล้วอย่า
set the heart to me too hard and see her face okay one two three ไม่ส่งมาให้ดูอ่ะมันมีค่าเนี่ย give heart to me อย่างเงี้ยมึงพี่พูดเยอะเลยจำไม่ได้เอ้า
เฮ้ย
and one okay
ฮัลโหล
she's here just look like baby
โอ้โหเบบี้แบบไหนไม่ง่วงนอนลุงพูดคล่องจังเลย
แบบ โอเคพี่พูดอย่างนี้หนู
พี่นอนพี่นอนเยอะแล้ว
พี่พูดอย่างนี้ใช่ไหมหนูลงแล้วบ๊ายบายหนูไปนอนละสวยถ้าพูดอย่างนี้มันคลองแล้วมันคลองตุ๊กตาละ See your friend color มันบอกมันดูกางเกงว่าใส่สีอะไร
โอเค
She say okay
เอ้ยเดี๋ยวเราบินไม่ได้
She say okay Come on
เหนื่อยอ่ะ
See your color also okay. No If you wanna see me only me. If you wanna see my friends only my friend. You can choose just one.
You cannot choose two. If you have two options, you need to choose only one. The best for you.
เอ้ยให้เลือกแล้วอ่ะเออ
Left or right. See your color. <laughs> Why you choose my friend? You can choose her. Her can open to you now. Not like private.
หมูปิ้งครับ
เดี๋ยวกินเลย พิมพ์อังกฤษพี่ไปไม่ถูกเลยครับ See now, haha. But you want to see now? Just only my friends, not me. But you want to see me? Text me later, not now. สวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับขอบคุณครับออมสินขำไหมอ่ะตลกเหรอขำเสียงมันได้เลย I text you already. อื
โอ้ย
ม
อืมมาแน่วะ
You pay money me เหรอ If you want to see อะขำน้อง พี่ก็พูดอังกฤษชัดมากเลยนะครับ
ชัสเลยนะ
ชัด
ชัสยะ
เพื่อนบูลลี่นะอันนี้ไม่บูลลี่หรอก
ไม่เอา
พูดชัดไหมก็พูดชัดเลยพูดชัด